คิมิโนอิไตอีไปอีไป อีควาย อีควาย โย มันจะมีคนโดป่าวะเปิดโดไว้ก่อนก็ดี ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงเหงากว่าคืนไหนไหน โอ้แบตหมดไอสัตว์ ชาร์จดิ ชาร์จ เหลี่ยม สวัสดีครับ คิดถึงเธอ อยากรู้เจ้าเธอนั้นเป็นเช่นไร สวัสดีครับ โอ้แน่นอนครับผมมันสายร้องเพลง เดี๋ยวผมขอทับดวลปืนก่อน ดวลปืนกับไอบอลเข้าเซิร์ฟมาดิ
ครับพี่
ขอลองดวลปืนก่อนเลยแล้วกันว่ามัน map เปลี่ยนป่ะ ฟ้าสวัสดีครับพี่โอ้สวัสดีครับทุกคน เข้าเกมมายังเบาๆหน่อยยายโอ้ก็ให้แม่งนอนไปดิ เมื่อกี้นี้คนเล่นเกือบ70เลยนะครับผมรีทิ้งหายหมดเลยครับ ขอบคุณครับ เข้าเกมยังเร็วๆ ฉันเมื่อคืนนี้ระวังหนาวนะบาปนี้ก่อนเข้านอน
กำลังเข้าพี่
ไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบาย เฮ้ยปิดวอลหมดเลย ก็วอลคุกไง ว่าตรงที่เธอยืนของานงัดนะโอ้มันไม่มีไอสัตว์ ไม่ สบายดีไหมเข้ามายัง ไอดีไร เร็ว รับ
ครับ
โอ้ฝ่าจะเข้าไอ้เหี้ยเหลี่ยม ฝนใช่ไหม ประมูลตอนไหนครับ3 ทุ่มครับ3 ทุ่มกว่านะ รับ ฉันไม่มีใคร แบบยังไม่เปลี่ยนนะ แบบยังไม่เปลี่ยน โอเค
โกงเกินเสกอะ
แมปบั๊กนะเนี่ย ทำระบบอะไรก็ได้ครับเพิ่มความ RP นิดนึงครับ เซิร์ฟมัน DM ครับ หยุดเหลี่ยมครับ เดี๋ยวทับ มันเว้นเปล่าวะ เฮ้ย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 เอ็งรอก่อนดิน้อง โอ้ โอ้ เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ไปกันโอ้ กูเทสระบบอยู่โอ้ไปกันหมดเลยโอ้ โอ้ โอ้มันมีคนเข้าทันด้วยนะครับ10 คน โอเคนะเหมือนจะไม่บั๊กนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอะไรอีกหน่อย โอ้ไอเหี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มวงแดงครับให้มันมีเข้าเส้นชัย เทส พี่แข่งรถพิมพ์ทับอะไรทับแข่งรถครับแต่เดี๋ยวรอก่อนนะครับมันยังบั๊กอยู่ รอก่อน โอเคเหมือน เอ้ยทำไม NRG คันนี้มันจมอ่ะ
พี่เฟกทำไมมีอะไรอยู่ข้างบนนู่นนะ
อ๋ออันนั้นใกล้นั่นไง deathmatch ไง อันนั้น deathmatch ทีมละ5 คน อันนั้นคือระบบ deathmatch นะครับอยู่บนหัวมึงเห็นไหม ทีมละ5 คนนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวผมขอ test อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเปิดให้เล่น สวัสดีครับเกพ่อมึงเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเพิ่มวงแดงๆเข้าไป แล้วถ้าทับ Energy อีกรอบมันก็จะกิจกรรมแข่งรถปิดโอเค แล้วถ้าทับอีกรอบปั๊บแล้วก็ทับ แข่งรถ โอ้โหโอ้โหไม่เข้ากันโคตรไวอ่ะ โอ้ไม่เข้ากันไวเกิน
ไม่แข่งรถแต่ผมอยู่กับที่อะพี่
ใช่มันเหมือนจะไอ้นี่นะ ปิดก่อนแล้วกัน จะมันไอ้นี่ไงเทสดูว่ามันมีอะไรบั๊กบ้าง โอ้ระบบเกย์พ่อมึงอะครับ
แต่ขวัญทำไมวะ
แล้วก็ระบบ จอบดิ ทีม A ผมไป B แล้วกัน มา มันก็จะ เดี๋ยวนะ5โอเคเต็ม5ทีม B ขาด1ทีม B ขาด1ทีม B ขาด1ฮัลโหล โอ้กูจะรู้ไหมในทีมไหนทีม B ทีม A นี่ โอเคเดี๋ยวเราต้องแก้ตรงนี้ มันก็จะยิงกันในจุดนี้นะครับก็ทีมละ5ครับยิงกันให้ครบ เฮ้ยเหี้ยนี่ยิงไม่เข้าอ่ะ ขอระบบเอาของใส่รถหน่อยครับจัดไป เดี๋ยวมันต้องให้มันขึ้นโชว์บนหัวนะครับว่าทีมไหนทีม A ทีม B นะครับ เฮ้ยนิวสังหารว่านิวไอ้นิว50ตัวนิวนิว50ตัวนิว
มันตายแล้วมาเกิดโรงพยาบาลเว้ย
สังหารอะไรผมโดนยิงตาย
โอ้ มาดิสัตว์ เฮ้ยมึงทีมเดียวกับกูหรือเปล่าเนี่ยยิงกันมั่วหมดแล้วโอ้ โอ้นิวเอลน้องเองเองชายเองตายได้ยังไงวะ อะไรครับเนี่ย
มันเกิดโรงพยาบาลพี่
เออมันเกิดโรงพยาบาลเออเดี๋ยวจะแก้ มีต้องแก้หนึ่งแล้วก็ต้องเพิ่มอีก ไอ้เฮียแล้วใครเขาทีม A ทีม B ก็จะไม่รู้เลยเนี่ย55มึงทับจ็อบไม่ได้ใช่ไหมมันไม่เกิดนี่ใช่ไหม โอ้แอดมินเพจขับรถไอ้สัตว์โคตรเหลี่ยมเลย <laughs> ไอ้มิกมึงอยู่ทีม B ทีม B เนี่ย
รู้กูแต่มึงอะ
เดี๋ยวมาดูก่อนมึงอยู่ทีมอะไร
เฮ้ย
อ๋อเธออยู่ทีมไอ้นั่น
ทำไมกูตายล่ะ
โอเคเธออยู่ทีม ทีมเฮียอะไรวะ ทีม A ฉันอยู่ B ฉันยิงเธอได้2เท่ากับว่า2/50คือยิงให้ครบ50ตัว แต่ชื่อบั๊กเดี๋ยวแก้เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน โอเค เฮ้ยเน็ตกูเปล่าวะ เน็ตกูมันไม่เท่าไหร่เนี่ย โอเคเดี๋ยวแก้ระบบอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดเอาใจเย็นอันนี้คือเทสระบบก่อนเดี๋ยวรีวิวทีเดียว ระบบ จังครับแต่ไม่มีระบบขายโอ้ยสัตว์ ขายลาบพ่อนะครับ ไอ้วันมึงอาจจะทีมเดียวกับกูก็ได้นะมึงเลือก B หรือ A เนี่ย โอ X พ่อมึงมันไม่มีไอสัตว์ เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเอามาลองเทสก่อนจะได้รู้ว่ายิงตายไหม โอ้ยิงตายไม่นับว่ะยิงแค่ยิงคนในคอมเท่านั้นว่ะถึงจะนับ ไม่นับไม่นับ ไม่เล่น ไอสัตว์ มึงนี่มันปากดีได้ใจกูจริงๆเลยนะ แป๊บนึงนะฮะ โอเคมันก็ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ทำงานอีแป๊บหนึ่งมือใหม่ต้องทำไงถึงรวยเร็วครับ โอ้ยเซิร์ฟผมรวยเร็วไวมากครับ โอเค ชื่อเซิร์ฟ Killer ระบบมั่วไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีการ test ไหมล่ะ มึงจะไม่ให้มัน test มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวที่ตาแม็กแกแจกนะ เป็นตัวที่เปิดไมค์ได้เนี่ยกด F11 เนี่ยอ้าวกูไม่ได้ลงมานี่หว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวผมปิดก่อน อ่ะปิดก่อน อ้าวหมอยพ่อมึงอ่ะ เรารอนายนานแล้วขวาจะมา ขวาจะอะไรขวาจะหมาสัตว์ขวาจะหมาโอ้หมาพ่อมึงอ่ะ เย็ดคิวเย็ดออฟไลท์โอ้ เย็ดคิวเย็ดออฟไลท์ด้วยนะไอสัตว์ ออฟไลท์เฉยอยากได้รถแรงจังโอ้อยากได้รถแรงจังงั้นเหรอจังเหรอเอ็งใช้คำว่าจังกับพี่เหรอ โอเค คิว คิวหมอยออฟไลน์ไอสัตว์ คิวหมอยพ่อมึงอะ โอเค ไอ้เหี้ยคิวหมอยพ่อมัน โอ้ กูใช้แบตเครื่องนั้นยัง ใช้เจ้า OTP เปิดเกือบเปิดเครื่องเลย ต่อไปเดี๋ยวแก้อีกอันหนึ่ง ไอดวนเกิลนี่เดี๋ยวมันไอ้นี่ลืมใส่เข้าไปไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นดิมาเพื่ออะไรมาดูเพื่อโอ้น้องใจเย็นๆน้อง ใช่ครับ รวยเร็วเพราะมีระบบบั๊กเพียบบั๊กเงินเขียวเงินบั๊กเงินแดงมึงก็ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยกูรำคาญแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย ทำลาบเนื้อแมวโชว์หน่อยครับโอ้ โชว์แมวพ่อมึงดีครับ ไอ้สัตว์เอ้าทำไมกูว้ามานี่วะ
เปิดแล้ว
ตั้งชื่อไอพี่ไปมั่วเลย เปิดอะไร เอาเดี๋ยวเพิ่งแอดเมื่อไหร่จะมีระบบใหม่ระบบใหม่คือแค่ในมือแค่ในคอมมาได้อยู่ แต่ถ้าในมือถือยังไม่ได้พี่หมอยพา test ระบบผมขอ test อะไร test ก่อนใจเย็นเรื่องการ แข่งรถแต่ว่าไปแข่งรถอีกรอบก่อน NRG 500ไป อ้าวไอ้เหี้ย NRG 500โอเคทับ แข่งรถ แข่งรถ อ้าวทำไมกูไปไม่ได้เนี่ย กูเขียนแข่งผิดเหรอ อันนี้บั๊กนะครับ ใช่ใช่มันไม่ไปให้มันบั๊ก โอเค ระบบมันค่อนข้างใหญ่นะฮะมันก็เลยแบบดูบั๊กนิดนึง <laughs> จับไอ้นิวเย็ดไอ้สัตว์ โอเคฮะ
เปิดแล้ว
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ อ๋อไอ้พันตีนี่ผมรู้เฟซไปนะ ที่ขาดโอเคผมเขียนไว้หมดแล้วว่าบั๊กอะไรบ้าง รอบหน้าไม่บั๊กแน่นอนโอ้ยสัตว์จับกูเย็ดไอ้เหี้ย โลบหินห้อยโอ้หินห้อยบ้านพ่อมึงอะครับมันไม่ใช่หินห้อยไอสัตว์ โอเค ก็เดี๋ยวผมไปแก้ บั๊กหลายอย่างอยู่ครับโอ้เกเค้กโอ้เหลี่ยมจริงๆนะ สนามจริงๆลงไปแล้วครับแต่มันผมทำให้มันไปเกิดจุดเก่าอะดิ ไม่ได้ทำให้มันแบบเลือกเดี๋ยวแก้ให้ คิดตามไม่ถึงเธอคิดตามไม่ถึง ลงครั้งแรกมันก็ต้องมีบั๊กบ้างแหละแหมมันจะไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้เฮียระบบมันเป็นแบบไอ้นี่นะเว้ยไม่ใช่ dynamic ไอ้เฮียที่ว่าแก้ในเกมได้เลยมันไม่ใช่น้องนะ แล้วรีเซิร์ฟไม่ได้แล้วเฮียต้องทำตอนคืน โอ้กูขอพรไอ้เฮียนี่กูไม่เคยได้อะไรจากแม่งเลย <laughs> โปลงไอ้สัตว์กวนส้นตีนจริงๆเลยไอ้เฮียนี่ โอ้ เฮ้ยวับเอามาขอพรไก่มันเป็นไปได้เนี่ยมันทำอะไรครับเนี่ย หน้าคุ้นๆหน้าใคร โอเค เฮ้ยไม่ได้อะไรเลย โอ้ปีกไหนนะมันเขียนว่าอะไรได้เสกชุดปีกไฟเทพมาไอสัตว์ปีกหินห้อยพ่อมึงดิ ร้องปีกหินไอ้นี่ไอ้เหี้ยเหลี่ยมดีจริงๆ พี่เอารถที่ทุกคนขับได้ที่ไปไว้ที่โรงพยาบาลหน่อย จริงๆมันมีรถอยู่นะ แล้วรถที่ทุกคนขับได้นี่คืออะไรวะ สวัสดีครับ ชักว่าวให้ดูหน่อย เอ็งมาบ้านพี่สิเดี๋ยวกูจะชักให้ถึงพริกถึงขิงเลย อ๋อรถสาธารณะ รถเด็กใหม่อะไรเงี้ยเหรอโอ้โอ้โอ้กูก็ปิ้นดีจริงๆรถเด็กใหม่เหรอใช่ไหม ลงมาลงมาน้องชายลงมา ลงมาลงมาเร็วลงมาขับลงมา เออขับลงมาน้องชายสวยมากสวยสวยที่สุดเออ ปีกหมอยไหมบ้านพ่อมึงไงเฮีย หน้าหีเอารถอีป๊อปเอาอีป๊อปได้ครับ แต่ยิงเซิร์ฟซันเดย์ กูว่ากูโพสอยู่อ่ะกูไปโพสอยู่อ่ะมาตรานั่นอ่ะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้กูก็พูดอยู่ว่ามันไม่ได้จดบันทึกประจำวันมันเป็นคดีฟาร์มนะเว้ยการไอเนี่ย ทำลายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยหรือแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำลายแบบข้อมูลให้มันบิดเบือนอ่ะ มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้แบบแจ้งลงบันทึกประจำวันแล้วจบมันเป็นคดีความที่พวกมึงต้องให้พ่อแม่พวกมึงไปไกล่เกลี่ยกับคนที่มึงไปยิงนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นจะยิงใครคิดดีๆนิดหน่อยนะนิดนึง นะครับมันเป็นคดีความนะครับคดีความกับไอ้ลงบันทึกประจำวันแยกกันนะครับ ลงบันทึกประจำวันก็แค่ก็คือการที่แบบว่าป้องกันตัวเองเพื่อแบบว่าแบบกูแบบอย่างเช่นยังไงอย่างเช่นของผมเนี่ยโดนแย่งเฟซไปใช่ไหมแบบว่าโดนแฮ็กเฟซไปใช่ไหมแล้วมันเอาเฟซผมไปเกรียนใช่ไหมอ่ะผมก็ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าถ้าเกิดมันมีคนมาแจ้งความจับผมว่าผมไปเกรียนอ่ะผมก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวผมประมาณนั้นอันนั้นคือการลงบันทึกประจำวันส่วนคดีความคือหมายศาลที่มึงที่แบบอยู่กันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็ให้สน.แต่ละจังหวัดที่มึงอยู่ แต่ละอำเภอดิ เป็นหมายเรียกที่ว่ามึงต้องเรียกไปนะที่นั้นที่นั้นแล้วถ้ามึงไม่ไปในกี่วันกี่วันแล้วแต่ที่ศาลมันจะบอกก็ตามนั้น อุ้ย ใครก็ทำอะไร อ๋อทำงาน เพราะฉะนั้นจะยิงใครคิดดีๆคิดดีๆมันไม่คุ้มกับพ่อแม่มึงหรอกนะ มันไม่คุ้มเลย จักรยานครับ อ๋อจักรยานเหรอครับจัดไปครับ หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันระบบมาอยู่ที่ PK จริงจริงจริงในคอม จริงๆในคอมมันเปิดได้นะเอ้ยในคอมเปิดได้นะไปดูช่องแอดแม็กอะ เนี่ยตัวที่ผมลงเนี่ยเห็นปะดูกรอบมันดิ กรอบมันสวยเห็นปะ มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ APK เมื่อไหร่จะซื้อครับพี่เค้กลองเงินหุ้นอยู่ครับ มาลองเงินหุ้นนะผมได้เงินหุ้นจากหุ้น 4-5 หมื่นอ่ะ ก็ผมจะซื้อเลย เกพ่อมึงไงเฮีย เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนะผมไม่เคยถ้าสังเกตดีๆนะผมตัวผมเองเนี่ยแทบไม่ค่อยจะได้เล่นเซิร์ฟไหนเลยนอกจากเซิร์ฟตัวเองกับเซิร์ฟพิมพ์ผมไม่เคยไปยุ่งกับใครนะครับนะถ้าใครยิงผมเนี่ย ก็น่าจะรู้นะเหมือนไอ้เด็กคนนั้นนะครับ นะยุ่งกับใครยุ่งไปอย่ายุ่งถ้ายุ่งกับผมไม่รู้จะเด็กหรือจะเฮียอะไรผมเอาหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องนะครับนะ การศึกษามันมีไว้เพื่อศึกษาเพื่อหาความรู้ไม่ใช่ว่าเพื่อไปหาความรู้ด้านผิดๆแล้วมาทำอะไรผิดๆนะครับผลสุดท้ายคนที่จะโดนนะครับ การยิงเซิร์ฟมันสนุกแค่ชั่วคราวครับยิงชั่วคราวจริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่มึงยิงแล้วเขาเอาจริงๆอ่ะคนที่เดือดร้อนมันคือพ่อแม่มึงนะครับ นะเฮ้ย SS3 นี่กูลงระบบเกือบทุกวันแล้วนะเฮ้ยนี่ระบบอันนี้กันยังบั๊กอยู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่บั๊กแล้ว ไม่อันนี้สอนไว้แบบสอนพูดไว้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่คดีเล่นๆการยิงเซิร์ฟเนี่ยเพราะว่าเกิดคือมันยิง VPS ถูกไหมมันไม่ได้ยิงเซิร์ฟมันคือยิงเครื่อง VPS ถูกไหมแล้วเครื่อง VPS อะ GTA หลายเซิร์ฟเขาเช่าถูกไหมแล้วถ้าเป็นเซิร์ฟดังๆอะเผลอๆกูไม่ต้องแจ้งเลยเผลอๆทาง VPS เขาแจ้งเองเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คิดนิดนึง มึงจะยิงใครมึงยิงไปเหอะไอ้เหี้ยยิงกูมึงก็ยิงไปเหอะนะ แต่ให้คิดนิดนึงว่ามันคุ้มไหมโอ้ไป S4 แต่ก็โดนถีบหน้าเขาให้เราไป S4 พี่ได้ฟ้องไอ้เซิร์ฟ ซันเดย์ไม่ฟ้องครับไม่ฟ้อง มันไม่มายิงมันไม่ยิงนะ ผมเป็นคนเอาจริงนะฮะถ้าผมทำอะไรผมทำจริงๆนะครับ นะผมยอมทุ่มสุดตัวครับนะเพื่อสิ่งที่ถูก อยากได้ระบบรถส่วนตัวซื้อได้ 2-5 คันโอ้อันนั้นต้องซื้อที่เพจ จริงๆระบบแข่งรถแม่งบั๊ก ยังบั๊กอยู่ผมไม่อยากให้แม่งบั๊กเลยว่ะ ต้องแก้ แก้หลายอย่าง แก้ให้มันขึ้นจำนวนแล้วก็แก้ให้มันขึ้น ให้มันเปิดได้อีกรอบนะฮะ ระบบเต้นมันมีแล้วครับแค่ผมยังไม่ได้แก้เพราะว่าปุ่มมันไม่ตอนแรกมันผมใช้เป็นปุ่ม N ไง ดูดีอันนี้เป็นตัวเกมที่ตาแม็กแจกนะ ดูกล่องดูกล่องเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูกล่องเห็นไหม แล้วลองดูแบบปกติ อันนี้จำแบบนี้ไว้จำแบบนี้ไว้จำแบบนี้ไว้ดูเห็นปะ กล่องสี่เหลี่ยมเงี้ยเห็นปะแล้วเดี๋ยวผมเข้าตัวเก่าให้ดู แล้วเข้าตัวเก่าให้ดู คน อ้าวมันตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ เหมือนจะเป็นตัวเดียวกันเลย <laughs> แล้วพี่ไม่ยอมซื้อ APK ไหนบอกว่าทุ่มหมดตัวไม่กูก็บอกว่ากูรอเงินหุ้นอยู่มึงเข้าใจไหมเนี่ย พี่เค้กวันนี้ผมมาดีอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่เปลี่ยนแล้วนี่หว่า โอ้ผมลงไปแล้วไงมันเลยไม่เปลี่ยน โอ้ตายแล้ว ไม่รู้อะลองดูลองเอาไปเทียบกันดูมันเป็นเวอร์ชัน60นะครับ เวอร์ชันที่เปิดไมค์ได้ของคอมนะไปโหลดเอา เครื่องคิดเลขใช้ APK ไอสัตว์ พ่อมึงเครื่องคิดเลขใช้ APK เลย อย่านะอย่านะผมถีบนะผมบอกก่อนนะผมถีบนะ เศรษฐีแบกปูนหันมาเปิดเซิร์ฟโอ้ เศรษฐีแบกปูนพ่อมึงอะครับเศรษฐีแบกปูนไอสัตว์ใจเย็นกับพี่โทษทีครับน้อง ทีวี APK พ่อมึงอะไอสัตว์ทีวีบ้านมึง APK เหรอ ไปทับขุดสมบัติกัน กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวเราประมูลนะเนี่ย สามทุ่ม 11แล้ว พี่เค้กขอช่องแอดแม็กหน่อยครับพิมพ์ไปว่าแอดแม็กเลยเฮ้ยแต่ช่องแอดแม็กเขาคนละเซิร์ฟกับกูนะ <laughs> ไม่ถ้าอยากจะได้ตัวเกมคอมที่มันเปิดไมค์ได้คอมนะคอมเท่านั้นนะ มือถือต้องรอเขาชื่ออะไรนะพีป่ะ เออเขาน่าจะชื่อพี ต้องรอคนนั้นนะครับ เขาปล่อยออกมา อุ้ยเขี้ยมึงวาร์ปมาขึ้นรถกูได้ยังไงเนี่ย เออ หล่อนนะเปล่า พี่เค้กสีผสมกับได้สีเขียวอ่อนทำงาน ว้าว คืออะไรครับนั่นน่ะ แค่อยากให้รู้ว่าเรา อ้าวจอดำเหรออ้าวไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะ ปะโท โอเคโอเคแป๊บนึงโทษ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  โทษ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  โทษทีโทษทีโทษที โยโย ยายี่ฮิว โทษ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 พี่ขอโทษครับต้องขอโทษครับขอโทษครับ ใจกันเอาไว้ ฉันเองจะลายใจ กูก็บอกว่ากูขอโทษไงน้องเองก็ใจเย็นๆหน่อยให้โอกาสพี่หน่อย โอ้ แล้วจะขึ้นไหมเนี่ยปิดกล้องน่าจะกลัวโดนหาว่าเกเวียงจันทร์โอ้เกเวียงจันทร์บ้านพ่อมึงไงเฮีย ร้องเพลงหน่อยพี่ร้องอยู่ครับ เนี่ยแหละเสียงผมเองอ้าวไอ้เฮียทำไมหน้าจอมืดวะ โอ้ เว้ยมันไม่จับหน้าจออีกแล้ว วาเว เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวผมเข้าออฟไลน์แป๊บนึง มีรถเด็กเก่าไหมครับที่โรงพยาบาลไม่มีครับมีแต่รถแบบ รถเหี้ยแบบมึง เหลี่ยมกันดีจริงๆเลยเหี้ยคนดูเนี่ยมึงอยู่กันนิ่งๆพิมพ์พ่อน่ารักน่ารักไม่ได้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน มันเป็นอะไรอาการมันเป็นไงเดี๋ยวบอกหมอสิให้หมอจัดการให้ไหม แม่งเหลี่ยมกันดีจริงๆเลย มีแต่เธอ คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
พี่เค้กสวัสดีครับ
ดีครับดีครับเกโอ้โหไอสัตว์ดูกูมาตั้งนานเพิ่งหวัดดีกูเอากระตุกกระตุกไอ้เหี้ยอะไร เอาดูเอากระตุกอีกเอากระตุกเฉยเอางงเด้อครับเด้อเอาอยู่ๆก็เป็นเด้อครับเอา ดู
ทำไมจอ stream เป็นไรครับ
มึงก็เงียบก่อนดิ อะไร ดีครับตาหมอยหมอยพ่อมึงไงเหี้ยมาลงมาหมอยเดี๋ยวก็โดดถีบเลยดิอย่านะอย่านะผมสู้คนนะเห็นอย่างนี้ผมสู้นะ ปีกหมอยเอ้ยสัตว์เอ้ยปีกหมอยไฟบ้านแม่มึงอ่ะเขาเรียกว่าปีกไฟนรกเทพไอสัตว์ ฉันก็จะไป โย โย โยฉันวัน วางรถฟรีที่โรงพยาบาลทีครับ เฮ้ย ไอ้เฮียทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอ้าเป็นไรอ่ะ มันเป็นอะไรอีกอะโอ้ stream ทีไรก็มีแต่ปัญหาว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ งงว่ะ เป็นอะไรอีกครับเนี่ยพี่โอ้ พี่ก็ขึ้นขึ้นขึ้นจอไปเถอะโอ้ดูดิ มันไม่ขึ้นนะครับปีกหินห้อยไม่มีครับไอสัตว์ พี่เค้กเขาไม่ใช่เกย์เวียงจันทร์ครับเออมึงใจเย็นครับใจเย็นครับกำลังทำมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันบั๊กขี้อะไรมันเนี่ยโอ้ ผมก็ปวดหัวไปหมดละตอนเนี้ย ว่าจะไม่ไปไหนขอรักเธอแล้วเธอเป็นคนสุดท้ายแม่มันมีร้องผิดร้องผิด นิดนึงนิดนึงคนเรามันก็มีบ้างใช่ไหม ว่าอยากขอบคุณที่เกย์พนมเปแม่งอ่ะเกมบังจอมันเลยไม่เห็น โอ้เกย์บังจอไอสัตว์เดี๋ยวก็โดนถีบหน้าเขาให้หรอกไอเหี้ยเกย์บังจอ พวกมึงนี่มันต้องโดนกูด่าสักทีเนาะฮะ เออ มันเป็นอะไรกันวะ มา